จับตา อาฟเตอร์ช็อก เลือกตั้งซ่อมสสเขตหลักสี่กทมหลังสิระเจนจาคะพ้นสมาชิกภาพสสผลพวงจากการถูกจำคุกตามคำพิพากษาศาลในคดีฉ้อโกงเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อน สนทนากับอาจารย์สุขุมนวลสกุลอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงประเด็นการเมืองไทยในปี หกห้า ร้อนแรงทั้งในและนอกสภาลุ้นว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่เมื่อไหร่ประยุทธ์จะลากครบ แปด ปีหรือไม่ รู้เอาไว้นะ high speed train ของลาวและจีนก็ใช้ขนผักเช่นกันสภาเกษตรแฉจากคุนหมิงถึงตลาดไทยไม่เกิน สอง วันผักทะลักท่วมตลาดห่วงอนาคตเกษตรกรไทยเสียเปรียบต้นทุนการผลิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือ Talking Thailand ครับพบกับอาจารย์วิโรจน์อารีอาจารย์พิชญ์พงษ์สวัสดิ์และผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับเราเจอกันบนทีวีดาวเทียมช่อง
ครับ
ห้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าช่วงใกล้ปีใหม่ใครเดินทางนะครับ
ครับ
Subscribe ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้นะครับเดี๋ยวนี้ดูมือถือจากที่ไหนก็ได้เพราะว่าเรายังมีข่าวสารที่ติดตามที่สำคัญนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยเรามีแขกแบบว่าสุดๆทุก
โอ้
ทุกวันเลยอะ
จัดหนักจัดเต็มกันมานะฮะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นใครบ้างนะเราจะมีทั้ง
นะ โอ้ อาจารย์ชัชชาติอะไรอย่างนี้
อ่า
อ่า
เรามี
คุณธนาธรนะ
มีธนาธรเองนะอ่า
อ่า นะ
อืม
เรามีใครอีกบอกแค่นั้นเรามีคุณโทนี่ครับ
มี มีคุณโทนี่ด้วยนะ
อ่าคุณโทนี่จะมายังไงต้องจับตาดูนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวหาว่าเราไม่สัมภาษณ์คุณโทนี่
มีคู่จิ้นประจำปี
ซึ่งเป็นบุคคล
นะ
อ่านะฮะผู้และมีคู่จิ้นประจำปีด้วย
ใช่นะฮะ
อ่าหลายประเด็น
สนุก
คู่จิ้นของนัก
นะครับต้อง
แน่นอนนะฮะ
การเมืองประจำ
เพราะฉะนั้นนะครับ
อ่ะ
ปีนี้
ติดตามนะแต่ว่า
นะ วันนี้อาทิตย์สุดท้ายแล้วนะพี่เก๋ที่เขาจะได้ชมเราแบบอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าอาทิตย์หน้ามันก็จะเป็นปีใหม่แล้ว
ใช่นู่นเราจะไปไหนตกใจ
แล้วก็ และหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เดินทางกันอยู่ใช่ไหมฮะ
เตรียมเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยของขวัญปีใหม่นะครับโทรมาสั่งกันได้นะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ กับ Voice Plaza ของเราเนี่ยตอนนี้ผมสั่งกาแฟไปเป็นของขวัญปีใหม่ไปแล้วเนี่ยทุกคนได้ไปแล้วทุกคนก็
นะ
happy เพราะว่ากาแฟของเราอาจารย์พิกก็เนี่ยฮะ
อาจารย์พิษปกติไม่เคยทานกาแฟอย่างนี้แล้วกัน มาจัดรายการกับอาจารย์พิษมาสิบปีไม่เคยเห็นกินอ่ะ ตอนนี้กินละ
อืม มีถึงขั้นที่ว่าฉีกซองที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยกินกันจริงๆเลยฮะ
มัน มันง่วงมันง่วง แอบฉีกด้านหลัง <laughs> โชว์โชว์ซองให้ดู
กินจนหมดอ่ะ
บอกสิว่าสีแดงหมดไปแล้วตอนนี้
ก็ได้
หมดไปแล้วฮะ
เนี่ยตอนนี้เหลือซองเปล่าเลย
ซอง ซองเป็น prop เฉยๆ
นะ นะ
แต่ว่าอร่อยจริงเพราะว่าเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะเป็นกาแฟ ทรี in วัน ที่ไม่เปรี้ยว
อืม
คอเลสเตอรอลศูนย์นะครับแล้วก็น้ำตาลก็น้อย
อืม
นะฮะ
power อะเซโรราแล้วก็ไฟเบอร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าช่วงหยุดยาวแบบนี้นะครับ ปีใหม่น้ำพริกแซ่บลืมนะครับ ยังคง ห้า แถม หนึ่ง อยู่เฉพาะบน ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ก็ได้
นะฮะมีสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดมือนะครับใช้เอาไปเดินทางเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในต่างจังหวัดก็ได้ถ้ากลับบ้านนะนะฮะ
อืม
มีสเปรย์ฉีดน้ำหอมในห้องนะครับมี
ครับ
room spray มีสบู่นะฮะ
ครับ
มีปฏิทินแล้วก็ที่สำคัญคือไอตัวป๊อปคอร์นเนี่ยมาอีกแล้วเอารีบสั่งกันนะฮะเดี๋ยวหมดนะครับ
ใช่ นี่ แต่ว่าอยากให้ทุกท่านนะครับ เป็นส่วนร่วมกับปฏิทินของเรานะครับ ว่าปฏิทินในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ของ Voice เนี่ย เป็นปฏิทินที่เราสนับสนุนกิจกรรมด้านประชาธิปไตย เพราะว่าเราเนี่ยนะครับ ให้บรรดาศิลปินต่างๆนะครับ วาดรูปที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยเรื่องของการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมนะครับ ภาพเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็พิมพ์ด้วยกระดาษที่ดีมากนะครับเนี่ย
ใช่ฮะรับรองว่าพอผมว่าหมดไปเดือนเดือนหนึ่งก็เข้ากรอบไปอย่างเดือนละเดือนละรูปก็ยังได้เลยนะพี่เก๋สวยฮะ
ครับ นะครับนะครับ ก็อุดหนุนกันได้นะครับ
นะ
คือซื้อทั้งเซตนะครับ
และที่สำคัญคือเป็น
ทั้งตั้งโต๊ะแล้วก็แขวนผนัง แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่และที่สำคัญคืออันนี้เป็นงานของ artist ที่ทำให้
ครับ
Voice ที วี นะฮะไปหางานที่อื่นไม่ได้นะครับผม
เท่านั้นนะฮะเออ ครับผม อ่ะ ช่วงนี้นะครับ เราชวนทุกท่านมาสรุปข่าวที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็คงจะหนีไม่พ้นกรณีของคุณสิระเจนจาคะนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการอ่านคำวินิจฉัยกรณีที่มี
ครับ อืม
นะ
คำร้องนะครับ ให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยว่าคุณสิระจากพลังประชารัฐเนี่ยมีคุณลักษณะที่ต้องห้ามการรับสมัครเป็นสสหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเคยถูกต้องคำพิพากษาอันเป็นที่สุดนะครับ ในคดีร่วมกันฉ้อโกงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้ยื่นร้องต่อกกต.เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ
นะฮะส่วนเรื่องนี้หลายคนออกมาตั้งคำถามว่าใครต้องมีส่วนรับผิดชอบนะครับเช่นอาจารย์ชูศักดิ์
ครับ
ศิรินิลประธานนะครับที่การทำงานของฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็ระบุว่าในส่วนของพรรคการเมืองนั้นมีพรบพรรคการเมืองหกสิบกำกับความผิดกรณีหัวหน้าพรรคการเมืองออกหนังสือรับรองผู้สมัครรับเลือกตั้งสสอันเป็นเท็จโดยมีโทษทางอาญาและอาจจะถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมืองได้ด้วยนะส่วนที่ผมตั้งคำถามเสมอคือกกตเนี่ยนะฮะมีหน้าที่ตรวจสอบทั้งในขั้นตอนการสมัครรับเลือกตั้งและขั้นตอนก่อนการประกาศเลือกตั้งแต่เห็นได้ว่าเป็นความบกพร่องนะครับขาดข้อมูลในการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องจึงเป็นหน้าที่ของกกตที่ต้องพิจารณาวินิจฉัยหาผู้รับผิดชอบตามกฎหมายนะครับ
อ้าว แต่ก็ไม่เห็นมีใครไปร้องต่อแล้วไงเป็นคนอื่นคงไปร้องต่อถึงขั้นยุบพรรคแล้วมั้งฮะเนี่ย
เออ นะฮะโอ้โหพี่เก๋มันกี่กรณีแล้วอะเรื่องของกกตไม่เห็นมีใครทำอะไรเขาได้เลย
ครับ แต่ว่าด้านนายแพทย์สุกิจอัตถวปกรณ์ครับที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยให้คุณสิระสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสสก็เลยต้องมีการคืนสิทธิประโยชน์และค่าตอบแทนต่างๆให้แก่ทางสำนักงานเลขาธิการสภา
นะ
คาดว่าจะมูลค่ารวมกันกว่า แปด ล้านบาทด้วยกันนะครับ
นะเห็นอาจารย์สมชัยบอกว่าจริงๆต้องจ่ายค่าเลือกตั้งซ่อมด้วยนะ
อ้าวเหรอฮะ
เออ มีกรณีนั้นด้วยอ่ะถ้าจะไปถึงกันตรงนั้นน่ะสามารถเรียกร้องค่าเสียหายตรงนั้นได้นะแต่ที่ต้องคืนนะครับมีเงินเดือน
อ๋อ อืม
นะครับและเงินประจำตำแหน่งนะฮะเงินเดือนผู้ช่วยสสของคุณสิระเจ็ดคนนะเจ็ดคนเลยนะฮะ
เออ
ค่าเบี้ยประชุมค่าเดินทางระหว่างดำรงตำแหน่งเป็นสส ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมนะครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งสามส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะไปเรียกร้อง
แล้วสิ่งที่คุณสิระลงมติเอาไปแล้วป่ะ
ยังไง อะไรนะฮะ
แล้วสิ่งที่คุณสิระได้ลงมติอะไรต่างๆเอาไว้
ความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นไปแล้ว
ใช่ไง
นั่นถือว่าผ่านไป
นะฮะ
ถือว่าผ่านไป
แต่ต้องถามว่าเนี่ยคือความล่าช้าของระบบ
ก็ถือว่าพับไปก็ อันนั้นเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการต่อโดยการไปฟ้องร้องกับกกต.เพื่อที่จะตัดสิทธิ์ เพิกถอนอะไรต่างๆนะฮะก็คุณสิระก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองได้สูงสุดถึงยี่สิบปี
อืม อืมครับ
อืม
นะ
แต่ว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีสมาชิกภาพของคุณสิระนะครับทำให้ตอนนี้เขต หลักสี่เนี่ยคึกคัก
คึกคักมาก
เพราะว่าหลายคนก็กำลังมองว่าเขตหลักสี่กำลังจะกลายเป็นสมรภูมิวัดกระแสก่อนการเลือกตั้งใหญ่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางคุณสิระก็จะส่งคุณ
อืม ครับ
เอ่อสรัญรัตน์ซึ่งเป็น
คุณสรัญรัตน์เจนจาคะใช่ไหมซึ่งเป็นภรรยาที่แรกก็มีความสับสนอยู่นะเพราะไปถามบิ๊กป้องบิ๊กป้องบอกไม่รู้จัก
เอ่อเป็นภรรยา เออ
เออแล้วตอนหลังผ่านมาวันนั้นเองวันเดียวกันนะหกโมงเย็นก็บอกมีมติส่งคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
วันเดียวกันอ่ะ เออ นะครับ
ก็น่าแปลกใจอยู่นะครับก็แปลว่าเป็นศึกศักดิ์ศรีแหละ
อืม
คุณสิระเองก็คงยอมแพ้ไม่ได้เพราะทีแรกตั้งใจว่าจะส่งคุณภรรยาไปลงที่ดินแดงใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ที่ไหนที่เอ่อ
เออโทษดอนเมือง
ดอนเมือง
ดอนเมืองไป
ขออภัยดอนเมืองอ่าแล้วก็
เขตต่อขึ้นไปไง
เลือกตั้งเลือกตั้งครั้งหน้าถ้ามีเลือกตั้งซ่อมไปชนคุณเก่งการุณโหสกุล
อ่า ใช่ รอบนี้ก็เลยโยกมาให้ลงในพื้นที่หลักสี่จตุจักรแทนนะ
อืม
หลายคนก็มองตัวเต็งท่านเดิมนะครับใช่ไหมก็คือคุณสุรชาติเทียนทองว่านี่จะเป็นโอกาสที่จะกลับเข้ามาได้หรือเปล่านะฮะ
อ่า ซึ่งคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็บอกนะครับว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าพรรคเนี่ยเตรียมส่งคุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองแน่นอนนะครับอดีตผู้สมัครสส ลงชิงชัยเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่
ครับ
นะฮะ ก็มีความโดดเด่นนะก็ทำงานกับชุมชนลงพื้นที่มาโดยตลอดนะ
ใช่ช่วงโควิดก็ลงพื้นที่หนักนะ
นะฮะแต่จังหวะนี้เองนะครับเราก็เห็นพรรคก้าวไกลก็เปิดตัวคุณกรุณพลใช่ไหม
อ๋อเพชรกรุณพลใช่ไหม
อ่าเพชรกรุณพลนะก็ค่อนข้างที่จะสร้างกระแสฮือฮาเหมือนกันจากที่ทุกคนมองว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยน่าจะ ชนะได้ไม่ยากเนี่ยนะฮะ ก็งานนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายละนะครับก็อาจจะต้องต่อสู้กันสุดความสามารถจริงๆในพื้นที่หลักสี่นะ
อืม และไม่เพียงเท่านั้นนะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อวันเสาร์ครับว่าส่งสมัครแน่นอนพรรคไทยภักดีเตรียมที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมแทนตำแหน่งที่ว่างในเขตหลักสี
โอ้ยเดี๋ยว่ผมรอดูฮะว่า จะได้สักกี่คะแนนแต่ต้องดูก่อนว่าส่งใครคุณหมอเหรียญทองเปล่า
เออ
หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
นะถ้าเป็นคุณหมอเหรียญทองอาจารย์พิษว่าไง สนุกไหม
ก็ก็อย่างน้อยก็ได้คะแนน ของพลังประชารัฐ
อ่า
อืม
ใช่ไหมแต่หมอเหรียญทองอ่ะ
อ้าวแล้วภรรยาคุณสิระล่ะ
คนว่าหมอเหรียญทองคนรู้จักมากกว่า
อ่า
แต่ว่าก็จะ อาจจะไม่มีเวลาไปเดินพื้นที่กันทั้งผัวทั้งเมีย
นะ
อาจจะต้องเอ่อหันมาดูแลโรงพยาบาลแทน
อืม
นะฮะแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่คุณหมอเหรียญทองหรอกแต่ต้องดูว่าใคร
นะครับ ไม่ใช่หรอก
อืม
ก็
นะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าว่าจะเปิด
ไม่ลงสุดท้าย
นะฮะ
ครับอ่ะเรามาดูอีกอันหนึ่งก็คือการเลือกตั้งซ่อมที่ตอนนี้นะชัดเจนแล้วก็คือต้นปีหน้าคือเลือกตั้งซ่อมทั้งสงขลาแล้วก็ที่ชุมพรใช่ไหมครับ
ลอง ชุมพร
ครับ
นะ
ล่าสุดนะครับ พลังประชารัฐส่งแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวตอนแรกเห็นไหมมีการร้องห่มร้องไห้กันจะออกจากพรรค
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ไหมคุณทนายแดงใช่ไหมฮะแต่ตอนหลังแต่ร้องไห้นี่แปลว่าได้ผลนะเพราะคุณป้อมเปลี่ยนใจเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกันนะครับแล้วก็ในฐานะหัวหน้าพรรคก็บอกว่าการเลือกตั้งซ่อมสสชุมพรเขตหนึ่งนะครับที่มีการกลับมติพรรคเนี่ยก็เพราะว่าสมาชิกพรรคเขาไม่ยอมจึงร้องมายังกรรมการบริหารพรรคและมีมติดังกล่าวออกมาซึ่งผู้สมัครยังเป็นคนเดิมก็คือชวลิตอาจหาญหรือว่าทนายแดงครับ
นะครับ อ่า นะ
ส่วนกรณีที่ให้คุณสันติพร้อมพัฒน์
โอ้โห
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและรองหัวหน้าพรรคเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรก็มั่นใจว่า จะชนะนะครับเหมือนกับการที่ส่งคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน
อืม
ไปคุมเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกจังหวัดสงขลาแทนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาแล้วก็เลขาธิการพรรค
อืม
เพราะว่าเป็นเพียงแค่การแบ่งงานให้รัฐมนตรีคนอื่นทำบ้าง
นะฮะ
ซึ่งตัวเองเนี่ยก็จะลงไปช่วยผู้สมัครทั้งสองคนในพื้นที่เลยนะ
แม่แต่ยังไงมันก็ดูแปลกๆอะพี่เก๋ ถูกไหม คุณสันติมาจากไหน คุณสุชาติมาจากไหนภาคตะวันออกโอเคถ้าให้ไปดูเรื่องการเลือกตั้งซ่อมในภาคตะวันออกในกรณีคุณ สุชาติอย่างเงี้ยเรายังเข้าใจได้ไง
ครับ
นี่แบบอยู่เดียวคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เป็นรัฐมนตรีด้วยซึ่งมันหมิ่นเหม่มากนะพี่เก๋เพราะว่าเวลาไปหาเสียงเนี่ยถ้ารัฐมนตรี
ใช่ ใช้
ออกไปในเวลาราชการมีการชี้ให้เห็นว่าใช้อำนาจหน้าที่
หรือใช้ทรัพย์ใช้ทรัพยากรนะแค่แค่มีการตั้งคำถามว่า
ใน เออ คุณก็โดนได้นะ
คุณสุชาติเอาเอา รถตู้สมมติว่าเป็นรถของ
อืม
ของข้าราชการของเนี่ยตำแหน่งเนี่ยไปใช้หรือเปล่าเครื่องบินที่บินไปล่ะถ้าลงไปพื้นที่จังหวัดสงขลา
ฮะ นะ
ใช้ตั๋วใครตั๋วส่วนตัวไหม
ใช่ไหมแล้วถ้าไปจริงๆอ่ะเวลาราชการถ้าไปวันหยุดวันราชการก็ไปได้แค่เสาร์อาทิตย์
เออ
ถูกไหม
อืม
เออ ก็แปลกดีนะฮะ
เออแปลกดีไหมคุณธรรมนัสซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีตำแหน่งรัฐมนตรี
ใช่น่าจะว่างนะ
น่าจะน่าจะว่างวิ่งแหมสงขลาชุมพรก็ได้
ใช่ไหมฮะ และและสองท่านนี้ไม่น่าจะเป็นคนที่คนปักใต้รู้จักอะไรกันนักหนาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย เป็นคนที่ดูเรื่องใต้ใช่ไหม
อืม
อืม
มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมนะครับครั้งก่อนหน้านี้นะครับที่ผ่านมาอะไรต่างๆน่าจะเป็นที่รู้จักมากกว่า
อืม
นะฮะและจำได้ไหมก่อนที่จะส่งสองคนนี้ คุณธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มใช่ไหมที่ลงไปภาคใต้แล้วก็ไป
อืม
ประชุมพรรคมีการพูดคุยกับบ้านใหญ่ต่างๆจะเลือกเฟ้นคนจะมาลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
หรือให้คนนี้ทำงาน แล้วก็ให้สองคนนี้รับหน้าอย่างนี้
อืม
อืม
อืม หรือ
ไม่รู้
สะท้อนให้เห็นว่า พยายามอย่างมากสำหรับกรณี faction ของนายกรัฐมนตรี
อืม
อืม
ที่ต้องการที่จะส่งคนของตัวเองเข้ามาควบคุมการเลือกตั้งชิงพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัส และสามารถจะควบคุมพรรคให้ได้มากขึ้นที่สุด
ครับ
แต่มันก็จะมีลูกต่อเนื่องนะถ้าประชาธิเอ่อถ้าเพื่อพลังประชารัฐได้พื้นที่นี้มันก็จะเพิ่มแรงของกลุ่มสสใต้ในการเจรจาต่อรอง
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ให้เขาเขาอาจจะย้ายไปที่อื่นก็ได้
ถูกอ่ะมาดูเรื่องของไวรัสโอมิครอนกันบ้างนะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะครับ ดรทีโดรส กิเบรเยซุสนะครับผู้อำนวยการใหญ่ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ออกมาระบุว่าอยากให้หลายประเทศพิจารณายกเลิกการจัดงานปีใหม่หรือว่าเคาท์ดาวน์นะครับเพราะเกรงกันว่าจะมีการระบาดของเจ้าสายพันธุ์ใหม่แล้วก็บอกว่ายกเลิกซะดีกว่าชีวิตที่ถูกยกเลิกนะครับซึ่งยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแหละนะครับมันก็เลยทำให้ในกรุงเทพนะครับมีข่าวมาว่ามีการประกาศยกเลิกนะครับการจัดกิจกรรมซึ่งกทมเนี่ยเขาจะยกเลิกการจัดงานในส่วนที่กทมเป็นเจ้าภาพจัดเองนะครับซึ่งงานที่กทมจัดจะมีสองงานก็คืองานสวดมนต์ข้ามปีที่บริเวณด้านหน้าลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแล้วก็งานรื่นเริงที่ถนนลาดย่าส่วนภาคเอกชนที่ได้มีการยื่นขออนุญาตจัดงานเอาไว้
อืม
ก็สามารถจัดงานต่อไปได้ ซึ่งประยุทธ์ก็บอกว่า งานเข้าดาวก็จัดไปเถอะแต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการโควิด free setting นะต้องมีการฉีดวัคซีนต้องช่วยกันนะ ซึ่งเซ็นทรัลเวิลด์ครับเขาขานรับมาตรการรัฐรับมือโอมิครอนโดยล่าสุดเซ็นทรัลเวิลด์มีความเป็นห่วงมีการปรับรูปแบบเขาดาวเป็นแบบ ชมจากบ้าน
Virtual เหรอ เป็น Virtual ฮะ
ผ่าน ชมผ่านไลฟ์สดเท่านั้น
อืม
นะครับแต่ยังจุดจุดพลุอยู่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ที่ไหนนะอัน อันนี้ที่ตัวเทรดเก่าใช่ไหม
ใช่ใช่ยังคงจุดพลุอยู่นะครับอาจารย์พิษ
อ๋อก็อาจจะไม่ให้คนเข้าไงอาจเป็นเทปดูทีวีเอา
เอ่อคือเท่าที่เช็คดูเนี่ยถ้าคุณจะไปตรงนั้นเขาจะมีการตั้งแต่ตรวจว่าคุณฉีดวัคซีนครบไหมคุณต้องมีเอกสาร
อืม
เอ ที เค คือทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นอ่ะ
โอ้ เช้าพอดีฮะ
อืม
<laughs> กว่าจะเข้างานได้
อืม
นะ
อืม
เออ
ก็ก็เออแต่ก็เป็นอีกปีที่อยู่บ้านแล้วกัน
นะ
นะครับนะ
แต่ทางหลายๆเอกชนในกรุงเทพมหานครก็ยังคงเดินหน้าจัดอยู่ใช่ไหมฮะอย่างไอคอนสยามที่จะมีพลุอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่แน่ใจว่า
ก็คงจะต้องเดินหน้าจัดต่อ
เออนี่ผมยังไม่ได้เห็นว่าตกลงไอคอนสยามเขายังจัดไหม นะครับอืม ไม่แน่ใจ เพราะว่าอืมตอนนี้
อืม
ไอคอนสยามเท่าที่มีข่าวล่าสุดออกมานะครับไอคอนสยามเขาก็จะมีงานที่ชื่อว่า Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสอง มีการแสดงพลุรักโลก อืม เออ
อืม
อ่ะรอดูรอดูว่า จะจะออกมาหน้าว่าจะท้ายสุดแล้วจะเป็นยังไงว่าจะมีการการจัดกิจกรรมอยู่ไหมเพราะแม้แต่ททท.ก็ยังมีคงยังคงยืนยันนะครับว่าจะมีการจัด กิจกรรมเคาน์ดาวน์ห้าภาคห้าจังหวัดก็คือภูเก็ตเชียงใหม่พระนครศรีอยุธยานครราชสีมาแล้วก็ระยอง
นะฮะ
อืมอ่ะ รอดูรอดูครับแล้วก็อ้อล่าสุดผู้ว่าททท.ก็ระบุนะครับว่างานไอคอนสยาม ที่ททท.สนับสนุนยังคงจัดตามเดิมนะครับแต่ว่ามีการปฏิบัติตามเงื่อนไขด้านสาธารณสุขนะครับผู้
อืม
เข้างานต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้าคือไม่ใช่มาซื้อบัตรหน้างาน
อืม
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็เดินมาได้ ปิดท้ายกันนะครับก่อนที่จะเบรกกันไปเรามาดูกรณีของเพื่อนบ้านครับ
ครับ
คือในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นกรณีที่รัฐบาลเมียนมาเนี่ยนะครับมีการโจมตีฐานที่มั่นของกะเหรี่ยงออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนั้นก็มีการบุกโจมตีฐานที่มั่นของกำลังกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ในพื้นที่จังหวัดเมียวดีตรงข้ามแม่สอดจังหวัดตากนะครับ หลายระลอกมานะครับล่าสุดเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงสักสี่ทุ่มครึ่งนะครับกองทัพเมียนมาได้มีการนำเครื่องบินไม่ทราบชนิดขึ้นเหนือน่านฟ้าเปิดแล้วก็มีการปฏิบัติการ ทิ้งระเบิดถล่มฐานที่มั่นของกองกำลังกะเหรี่ยงพื้นที่หมู่บ้านเลเกก่ออำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีตรงข้ามกับบ้านไร่ดอนชัยหมู่หกตำบลแม่ตาอำเภอแม่สอดเสียงดังสนั่นข้ามฝั่งหลายครั้งแต่ว่ายังไม่ทราบความสูญเสียนะครับ
อืม
แล้วก็ การสู้รบยังไม่สิ้นสุดนะครับอาจารย์พิษอาจารย์วิโรจน์เพราะว่าจากสี่ทุ่มครึ่งแล้วปรากฏว่าในช่วงตีสอง
อืม
ก็มี เสียงมาอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ตีสองที่ผ่านมา มีชาวเมียนมากว่าสองร้อยคนพาเดินเท้าเข้ามายังแม่สอดประเทศไทย
อืม
นะครับ
นะฮะและสิ่งที่มันน่าช็อกก็คือทัศนคติของนายกรัฐมนตรีไทยไงฮะ
ครับ
ที่บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีฮะพูดง่ายก็คือพยายามจะบอกว่า
ยังไงฮะ
justify ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าเนี่ยมันไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไรได้ยังไงเรา
มันไม่เป็นไรซึ่งเอาละเรื่องของที่นู่นก็ที่นู่นอ่ะแต่มันเกิดผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมพี่เก๋
อืม
แล้วอีกอย่างก็คือคุณมีหน้ามีตาในเวทีการเมืองระหว่างประเทศที่คุณจะต้องรักษาไว้ด้วย
อืม
อย่างน้อยเนี่ยบอกว่าจะทำทุกวิถีทางเนี่ยที่จะทำให้ไอ้เขาเรียกว่า humanitarian crisis ตัวนี้เนี่ย มันได้ยุติลงให้ได้มีการเจรจากันให้ได้ถูกไหมฮะ
อืม
แต่นี้มันกลายเป็นเหมือนว่าแบบ รับรองเลยให้ความชอบธรรมเลยสิ่งที่รัฐบาลพม่าทำเนี่ยก็คือคุณทำอะไรในบ้านเมืองคุณก็ทำได้แต่คนจะข้ามมาฝั่งเนี้ยเราก็ต้องรับไว้
อืม
อันนั้นก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งตามมนุษยธรรมมันก็ต้องช่วยแหละแต่ถามว่าถ้าให้ดีมันต้องแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไหมและถ้าความที่ต้นเหตุและถ้าปัญหาแบบนี้มันรุนแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้สภาวะการมันย้อนกลับไปเหมือนสมัยสัก ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนใช่ไหมอาจารย์พิษ ที่มันเกิดกรณีการ อพยพและถึงที่สุดแล้วเนี่ยการรบฝั่งนั้นยังไงมันก็จะ spill over มามีผลกระทบต่อคนในฝั่งนี้อยู่ดี
ไม่คือตอนนี้นะครับมีการรายงานว่า อาร์ พี จี เนี่ยข้ามแดนมาในประเทศไทยด้วยนะ
เริ่มข้ามมาแล้วใช่ฮะเริ่มมี
เขาเรียกว่าในยุคหนึ่งเนี่ยใช่ไหมมันมีการพูดถึง over react
อ่า
อันนี้ก็ under react มากคือไม่มีอะไรทั้งนั้น
under react
แล้วจริงๆสถานการณ์ที่ชายแดนเนี่ยมันมี เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่แค่นี้ คือเราต้องคุยกับคนซึ่งเขามีความรู้พลวัตในบริเวณชายแดนแม่สอด
อืม
อืม
นะครับ เพราะว่าชายแดนแม่สอดเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมทำวิทยานิพนธ์เรื่องแม่สอดเมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันมีเขตที่ชัดเจนระหว่าง ดี เค บี เอ กับ เค เอ็น ยู
อ่าใช่
ใช่ไหมครับ แต่ในยุคหลังเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับ ดี เค บี เอ เองเนี่ย เข้าไปดีลกับพม่าด้วย แล้วก็ดูแลพื้นที่บริเวณนั้นด้วย
อ่า
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันมีพม่า ดี เค บี เอ ก็คือกะเหรี่ยงคริสต์และก็กะเหรี่ยงพุทธ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนกันไปอีก แล้วก็ยังมี
ใช่
เค เอ็น ยู ยังอยู่เนี่ยยังไม่พอนะครับ พื้นที่แถวนั้นเนี่ยมันก็รบกันได้ในบางจุด เพราะอีกจุดหนึ่งมันเป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจ
อืม อ่า
มันมี
อืม
ใช่
คนหลายแสนของคนจีนที่ไปอยู่ที่นั่น มี
อืม
ใช่
บ่อนคาสิโน มีหมู่บ้าน มีอะไรใหม่หมดเลย คือความซับซ้อนของพื้นที่บริเวณชายแดนแม่สอดเนี่ยมันยิ่งกว่าเดิมนะ มันมีความเป็นจีนปนเข้ามาอีก
อืม
นะครับ แล้วทีนี้การรบเนี่ยมันมีข้อเรียกร้องจากฝั่ง
อืม
เค เอ็น ยู ด้วยที่จะขอไปเปลี่ยนเป็นการจัดเรียง ระบบการเมืองแบบใหม่อีก
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเรื่องมันเรื่องมันยุ่งยากไปอีกแบบหนึ่ง แล้วของไทยก็ under react จริงๆ และยัง under react หนักกว่านั้น เพราะเราเนี่ยความสนิทสนมของเราที่มีกับรัฐบาลพม่าเนี่ยไม่เหมือนยุคที่สมัยก่อนคุณทักษิณด้วยนะ
อืม
อืม
นะ คือตอนเนี้ยมินออนไลน์กับคุณประยุทธ์เนี่ยเป็นฝาแฝดกัน
ดูใกล้ชิดกันมาก
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยอย่าลืมนะ มินออนไลน์เขาประกาศแล้วนี่ว่าเขาจะเลือกตั้งประมาณสิงหาใช่ไหมฮะ
อืม
เลือกตั้งประมาณประมาณกลางปีนิดๆ
ใกล้เคียงเลย
เพื่อจะกลับสู่ประชาธิปไตย รัฐบาลไทยก็ต้องไปดูก่อนว่าพม่าเขาจะออกแบบอะไรใหม่ๆ คือมันมีการเรียนรู้กันระหว่างสองฝั่ง
อ๋อ อ่า
นะครับมีการเรียนรู้กัน
อ่ะ อันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้านะครับเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าจะเกิดการเลือกตั้งในประเทศไทยเมื่อไหร่นะครับโดยเราจะมีการเชิญอาจารย์สุขุมนวลสกุล อดีต
ครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงมาพูดคุยกับเราว่าการเมืองในปี หกห้า
อืม
จะร้อนแรงแค่ไหนประยุทธ์จะอยู่ต่อหรือไม่อย่างไรสักครู่หนึ่งกลับมาใน Talking Thailand ครับ
ปฏิทินแบบตั้งโต๊ะและแบบแขวนผนังประจำปี สองพันยี่สิบสอง ภาพประกอบที่ผ่านการสร้างสรรค์จากศิลปินทั้งหมด สิบสอง ภาพ สิบสอง ท่าน แต่ละภาพล้วนแฝงไปด้วยประเด็นการเมือง สังคม วัฒนธรรม และรายละเอียดต่างๆที่ศิลปินสอดแทรกเอาไว้ ท่ามกลางกระแสวันเวลาที่เลื่อนไหลผ่านไป ประเทศไทยก้าวเดินถึงไหนแล้ว แบบตั้งโต๊ะราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท แบบแขวนผนังราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แบบเซ็ตคู่ราคาพิเศษ แปดร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช